สบายดีแม่ซื้อนางบวัวห้องลาซาพงยูบ้านทรายฟองเหนือแขงเวียงกันเมืองหาดทรายฟองอายุหาสิบสองปีฟังแล้วมีทะยุเออกระฟังกระบ,บน้านปันไดดอกสามสี่เดือนนี่แล้วได้ยินคนว่าว่าคือสอมันสิดีนะแล้วก็ซื้อมากินสิ่งก็แม่เป็นโรคเบาหวานท่านมีกิกกนโรคเป็นโรคเบาหวานแล้วก็กินนั่นละอันก็เป็นอยู่ ตอนมดได้กินหันก็คือว่าบลี่นเบาแล้วก็ไม่กินกินแล้วก็เศร้าอะไรกินขา้าวแซ่บนอนหลับแล้วไม่กินยาพนนีนะอันความดันอะไร่างี้ยนี่เป็นสิบสามสิบสี่อาการนั่นล่ะปวดแข้งปวดขาปวดบดน้ำต้นน้ำตูนี่แหละอนอนบ่อยากหล,ลับามตะกี้ตอนมดได้กินยาพอดีนะมาได้กินยาพอน,นอนก็นรับกินข้าวก็แซ่บกินมือละเมธแล้วนอนง่อยม,มันก็ดีแล้วสุขภาพเป็นไงนบ้างเอสุขภาพแข็งแกนะั่งแล้วเอ ตะกี้หันกระหวยจอยหั่นแล้วจอยพร้อมแหละบัดเพ่อเมื่กินยาเพร่ะนกินข้าวเสีบนอนหลับมาแล้ะตุ้ยคืนเอาทานมากกัหลายเดือนย้อนแล้วแล้วก็จังมะเสาวเพราะว่ากินข้าวเสีบนอนหลับยันตุ้ยหลายกอะมาพักมะเสากิน <laughs> เออก็มันกินแล้วแม่ก็บอกคนว่าคนกินแซ่บจังสันว่ากินแล้วสุขภาพไม่ดีบอกที่ค้นยืนต่อไปนะเราก็ฟังคนฟังกิกนยานี่มันถือจังสันหนึ่งซีแม่ก็ฟัง คนอ้อมข้างอ้อมบ้านยังเคฟังเคยเขาฮู้สินะคันธาว่าพายจะกินก็ไปซื้อมากินอยู่บุ่นหันบอลนีแม่กวางยังซี่อยู่ศูนย์น้องอยู่ศูนย์บ้านพนสาเด้อคันว่าพายจะกินนัึงไปซื้อแม่ก็บอกเขาวางสิแหละแต่ว่าจ้าเขาจะซื้อกินเมื่กินแม่ก็บอฮู้แล้วเนาะอย่าลืมกินกองวินาจะบอกเออมันดีหรีเว่าสุขภาพมันแข็งแหงกินก็แซ่บนอนหลับเด้อบุได้บ่ได้กินกับที่มื่กินจมูกก่ากองวีนานี่ยนะมันดีอีหลี